ค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
น้องเด้อมื้อนี้พามาชมท่าเสด็จ มาเบิ่งยายเฮาทอผ้า เราได้ทอผ้าได้งามงามผู้ใดสนใจมาหาเราเด้ออยู่ตรงข้ามร้านมันไก่แม่ยายซื้อแม่ยายหยังก่อนแม่ยาย ยายบุญ ยายบุญ บุญไผเฮ็ดคือเราได้คนน่ะเบิ่งลายของเราได้งามงายอันงามงามลายผ้าถุงพี่น้อง คนน่ะเบิ่งใส่กันเราเฮ็ด เราตำเองเด้นะพี่น้องเราตำเองเดี๋ยวก็สิเบิ่งพาสาธิตเบิ่งบ่อนเราตำ พี่น้อง เบิ่งเด้อนี่
ผู้นำแม่นบ่
ลายสามกษัตริย์ เอาสาธิตให้เบิ่งได้ยายเอ้ยตำให้ผู้ขาเบิ่งได้
จ้ะ
ใครอยาก มาอุดหนุนเรามานี่ตรงขามร้านมันไก่เลาะท่าเสด็จนี่ล่ะแม่ยายบุญยายบุญ
มันไกลโกแฮง
หายากเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดจังซี่
บ่มีแล้ว
บ่มี เบิดรุ่นยายเฮานี่แหละจักผู้ใดสิมาสืบไป
อืม
นี่อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าพื้นแผ่นอีสานเนาะ
ของอีสานแท้ของ
เรา อีสานแท้เราสืบมาคักๆนี่วิธีเราตำเรา อันนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเราเฮ็ด ได้คือเราบ่รุ่นใหม่นี่
อันนี้แหละ
หายากหายาก ผู้ไหนเราเฮ็ดนะโอ้ งามบ่พี่น้องงามบ่ ปวด
ฟังมาทั้งโควิดนี่ฝรั่งมาซื้อไปดี
เนี่ยโอ้
ถ้าทายลูกย้ายไปฮอดอเมริกา
นี่ล่ะยายเราว่าแต่บ่ทันมีโควิดนี่ฝรั่ง มาซื้อนำเราเราขายบ่ทันเราเฮ็ดจนผลิตบ่ทัน พี่น้องเบิ่ง
อยู่บ้านเขาจะตัดโซ่นี่โอ้ยคัก
ครับ เบิ่งใส่กันนี่ละผู้เราผลิต เด้อเบิ่งเด้อบาดนี้เบิ่งยายเราสาธิต ผู้ขามาเบิ่งวิธีเราเฮ็ดสาธิตตำหู ก็นอกตำหูเด้เนาะยายเนาะ
ตำหู
นี่ล่ะเพิ่นฮ้องตำหูหูแท้ๆทันสมัยขนาดเราเฮ็ด
ตำสิ ตำสิ
ฝีมือบ่อีหลีเฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อนอกจากยายรุ่นนี้ไปแล้วนี่หายาก
ยากอยู่ที่บ้านก็
มีแต่ยายเฮาเนี่ยเราเก่งบ่เราเฮ็ดหน่อยๆนี่ครับอยู่อุดรเราก็เฮ็ด อายุท่าเสด็จนี่เราก็เฮ็ดนี่เดี๋ยวนี้เราเฮ็ดอยู่ท่าเสด็จออกไปแต่พุ่นที่พี่น้องเพิ่นเยี่ยวแต่พุ่น เยี่ยวลงมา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 
ก็โซ่ดีเขาก็มาดิมันแล้วไปเทื่อนึงแล้ว
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เขามาใหม่
พี่
พอ
ไปไล่อันเดียวกันเบิด
อันนี้คือมีลายสามกษัตริย์
อันเพิ่นฮ้องเอียงก็ไล่สามกษัตริย์ติ
สามกษัตริย์นี่ลายหนึ่งนี่ลายหนึ่งนี่ลายหนึ่ง นี่ก็เป็น
ผู้บ่อีหลีบ่เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเฮ็ดง่ายๆ ผมเลาะมา ครับผม ครับผม
แล้วตำแล้วเพิ่นก็มาเอา
ผู้เฮ็ดกี่ให้กะทันสมัยแท้ๆ เนาะยายเนาะ
ขอบคุณค่ะ